คำที่คุ้นหูนะคะก็คือศรัทธา เพราะว่าคนไทยใช้คำนี้บ่อย แต่ว่าเวลาที่ใช้คำภาษาบาลีนะคะไม่ได้เข้าใจตามความหมายที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงความจริงของสภาพธรรมะนั้นๆ เพราะฉะนั้นศรัทธาก็คือเจตสิกที่เป็นโสภณะหนึ่ง ในโสภณะเจตสิกทั้งหมดยี่สิบห้าประเภท เพราะฉะนั้นเราพูดว่าเขามีศรัทธา แต่ต้องดูว่าเขาศรัทธาอะไร ถ้าศรัทธานั้นผิดหมายความว่าเขาไม่เข้าใจคำว่าศรัทธา แต่เป็นความเห็นที่ผิด มีความเชื่อที่ผิด แล้วก็มีความมั่นคงขึ้นถ้าศรัทธามากๆในความเห็นผิดก็แสดงว่าความเห็นผิดนั้นต้องมากขึ้น ที่เราเห็นกันอยู่นะคะมีตั้งแต่เห็นผิดเล็กๆน้อยๆ เขาก็กล่าวว่าเขามีศรัทธาแต่ความจริงไม่ใช่ศรัทธา พอมีความเห็นผิดมากขึ้นเขาก็บอกเขาศรัทธามากๆแต่ก็ยังคงเป็นในความเห็นผิดซึ่งไม่ใช่ศรัทธาจริงๆเพราะฉะนั้นศรัทธาเจตสิกนะคะเป็นสภาพที่ผ่องใส สะอาดเพราะขณะนั้นนะคะไม่มีอกุศลเจตสิกเกิดร่วมด้วยเลยเป็นปัจจัยให้เจตสิกทั้งหลายที่เกิดร่วมด้วยนะคะใสสะอาดผ่องใสเพราะเหตุว่าไม่มีลักษณะของสภาพของอกุศลใดๆเกิดร่วมด้วย เพราะฉะนั้นศรัทธาไม่ใช่ปัญญา ปัญญาเป็นความเห็นที่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นบางครั้งบางขณะเนี่ยมีศรัทธาที่จะให้ทาน แต่ว่าไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจในขณะนั้นว่าไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นศรัทธาก็คือศรัทธาปัญญาก็คือปัญญา เพราะฉะนั้นบางครั้งศรัทธาเกิดโดยไม่มีปัญญาเกิดร่วมด้วยแต่ว่าขณะใดก็ตามที่ปัญญาเกิดต้องมีศรัทธาเกิดร่วมด้วย นี่ก็เป็นความต่างกันนะคะของสภาพธรรมะที่เป็นศรัทธากับสภาพธรรมะที่เป็นปัญญา แต่เพียงคำพูดทั่วๆไปของคนที่ไม่ได้ศึกษาธรรมะพูดผิดเข้าใจผิด แต่ถ้าศึกษาธรรมะแล้วนะคะก็จะรู้ได้ว่าคำพูดใดถูกเช่นมีศรัทธาที่จะฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องเป็นความเห็นที่ถูกต้องรู้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นใคร และคำแต่ละคำเนี่ยเป็นประโยชน์อย่างไรเป็นประโยชน์คือทำให้สามารถเข้าใจสิ่งที่กำลังมีในขณะนั้นตามความเป็นจริงได้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นในขณะนั้นมีศรัทธา จิตที่สะอาดไม่มีโลภะที่จะไปต้องการผลใดๆทั้งสิ้นไม่มีโทสะไม่มีความเห็นผิด แต่รู้ประโยชน์ที่ว่าคำใดที่สามารถที่จะทำให้เข้าใจถูกต้อง เพราะฉะนั้นในขณะที่จิตผ่องใสในขณะนั้นเป็นลักษณะของศรัทธาแต่เวลาที่มีความเห็นที่ถูกต้องเกิดร่วมด้วยความเห็นถูกก็เป็นลักษณะของปัญญา เพราะฉะนั้นคนไทยใช้ศรัทธากับอกุศลด้วยและกุศลด้วย แต่ตามความเป็นจริงนะคะ ขณะใดที่เป็นอกุศล จิตไม่สะอาดไม่ผ่องใสไม่ใช่ศรัทธา เพราะฉะนั้นศรัทธาจึงเป็นธรรมะฝ่ายกุศล ซึ่งก็ยากที่จะรู้ได้ เพราะเหตุว่าเจตสิกแต่ละหนึ่งนะคะ ก็ละเอียดมาก แต่ก็แตกต่างกันตามสภาพของเจตสิกนั้นๆ